ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะ กดไลค์กดติดตามนะครับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับก็วันนี้มาดูเป็นพระเหรียญเมืองกาญจน์นะครับอันนี้เป็นกล้องเดิมๆเลยของหลวงพ่อทองศุขนะครับวัดท่าตะคร้อนะอันนี้ก็ รุ่นโรงเรียนตลาดสำรองนะครับก็สร้างคล้ายๆล้อพิมพ์ของทองสุขขอหรือว่านาคเล็กนะครับคล้ายกันแต่ว่าหน้าไม่เหมือนนะค่อนข้างแตกต่างด้านหลังนี่ก็พิมพ์ชัดเจนนะครับว่า ที่ระลึกในงานของโรงเรียนตลาดสำรองอะไรเงี้ยนะอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับนาคเล็กเนี่ยก็จะรู้สึกว่าจะเป็นเหรียญ6รอบนะครับ6รอบหลวงพ่อนาคเล็กแต่อันนี้ก็ค่อนข้างแตกต่างแต่ว่าพิมพ์ทรงเนี่ยคล้ายคลึงนะครับคล้ายคลึงกับเหรียญนาคเล็กหรือว่าเหรียญทองสุขขอนะครับเดี๋ยวผมตัดให้ดูนะ คำว่าสุขเนี่ย สุขหลวงพ่อทองสุขนะครับอันเนี้ยใช้สอเสือสระอุขอไข่นะครับ แล้วก็จะมีปีเหรียญทองสุกกอเนี่ยก็จะใช้สอสลาสระอุกอไก่นะครับแล้วก็จะมีอีกหลายๆเหรียญที่ใช้สอสลาสระอุขอไข่นะครับแต่ตามที่ผมไป ถ่ายที่หน้าวัดมานะที่ มีบันทึกเนี่ยตอนเขาแต่งตั้งยศพระครูประดิษฐ์นวกิจนะครับเขาใช้ทองสุขขอไข่นะครับสอสลาสระอุขอไข่นะ ก็ประมาณนี้นะครับใครมีข้อมูลอย่างไรก็ลงคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าผมก็เคยเห็นใบคล้ายๆใบประจำตัวของ หลวงพ่อทองสุขอ่ะที่เป็นรูปพระแล้วก็จะมีประวัติด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสุขอีกแบบนึงเหมือนกันอันนี้ใครมีข้อมูลก็ลงคอมเมนต์แล้วกันนะครับแต่ว่าที่ผมไป ถ่ายมาได้เนี่ยมันจะเป็นใบแต่งตั้งยศพระครูประดิษฐ์นวกิจนะครับอาจจะใช้ทองสุขเนี่ยเป็นสุข สอสลาสระอูขอไข่นะ นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันแต่ว่า ตอนนี้เรามาดูเหรียญรุ่นนี้กันแล้วกันนะครับเห็นไหมความลึกคมชัดมีนะครับลมดำจะเป็นยุคใหม่นะอาจจะเป็นพระยุคใหม่ละลมดำลักษณะเนี้ยก็จะแบบเป็นแบบแห้งๆประลอดประลอดประมาณเนี้ยก็จะเป็น ถือว่าเป็นประมาณยุคประมาณปีซี่ว่าก็จะทำลมดำลักษณะประมาณเนี้ยนะครับ แต่เป็นพระแท้นะครับพระแท้ แบบนี้ คล้ายๆล้อพิมพ์อะล้อพิมพ์นาคเล็กแต่น้ำไม่เหมือนนะ ความลึกคมชัดมีนะความแห้งของลมดำนะครับก็ดูเป็นหลักเลยก็ได้แต่รุ่นนี้น่าจะยังไม่มีของล็อกเลียนแบบนะครับเพื่อนๆก็เช่าหาสบายใจได้นะรุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อทองสุขอย่างทวโรนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมผิวแห้งเดิมๆนะครับ คือผมได้มาเนี่ยก็ซีลไว้แล้วก็ใส่กล้องไว้เหมือนเดิม ถ้าไม่ซีลไว้เนี่ยเดี๋ยวผิวแห้งกว่านี้นะ ก็อยากให้มีน้ำมันก๊าซเห็นไหมด้านข้างนะครับ คลิปม่วงคลิปน้ำเงินอะไรประมาณเนี้ยก็จะสวยนะครับแล้วก็อย่าไปโดนหน้าเหรียญนะแบบนี้ก็ถ้าโดนเนี่ยเป็นรอยนิ้วมือนะครับตรงน้ำมันก๊าซอะนะครับ เห็นไหมเดิมๆเลยนะครับก็แห้งๆนะครับก็วัตถุมงคลของหลวงพ่อทองศุขผมก็มีค่อนข้างหลายรุ่นเดี๋ยวก็จะนำมาแนะนำเพื่อนๆให้นะ ก็แบบนี้ก็เป็นเหรียญเดิมๆที่ดูง่ายดีนะครับแบบนี้เห็นไหมวิงๆเลยสวยนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่น่าสะสมนะครับพิมพ์เป็นเอกลักษณ์ดีนะ อะไรก็ชัดเจนทั้งหมดนะครับ นะ ก็บันทึกไว้ครับก็แยกจากทองลูกขอได้สบายๆบางอันนี้เขาไม่ได้ แบบ ลอกพิมพ์มาทั้งหน้าและหลังแบบเหมือนกันเด๊ะๆนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างแตกต่างเลย กาญจนบุรีนะครับ เห็นไหมความคมชัดมีนะผู้ตัวอักษรต่างๆนะครับโรงเรียนตลาดสำรองนะครับ เห็นไหมคมนะผิวก็แห้งนะ ทางด้านหน้าด้านหลังนะครับเห็นเส้นวิ่งแบบตรงบริเวณทางขวานะครับเส้นวิ่งคมมากนะ พังตุท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับ ก็ตลาดสำรองเนี่ยใกล้กับท่าตะคอนะครับ ตำบลท่าตะคออำเภอท่าม่วงนะของวัดท่าตะคอนะครับอยู่ตำบลท่าตะคออันนี้ก็จะเป็นตำบลพังตู้นะใกล้ๆกันนะครับ ตำบลพังตู้นี่ก็จะมีหลวงพ่อทวนนะครับวัดหนองพังตู้ก็ใกล้ๆกันอีกหนึ่งวัดเหมือนกันนะครับ ละแวกนี้นะใกล้เคียงกันทั้งหมดนะ โอเคนะครับ เนี่ยด้านหน้าด้านหลังถ้าเพื่อนๆมีผาผิวเนี่ยแนะนำให้ซีนนะถ้าเก็บแบบใส่กล่องแล้วไม่ซีนไว้เนี่ยเดี๋ยวผิวมันจะแห้งกว่านี้นะครับ ก็แนะนำถ้า ใจดีก็ซีนไว้เก็บลมดำนะเก็บผิวประหลอดประหลอดวันขาไปนะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่เหมาะสมเนี่ยต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบนะครับวันนี้สวัสดีครับ